โอเค ก็ตอนนี้เที่ยงกว่าๆแล้ว ผมหิวนะ เดี๋ยวผมจะมาหาอะไรกินที่นี่ เขายังเล่นสงกรานต์อยู่เลยดูเนี่ยเขาเล่นสงกรานต์อยู่เลย หลังสงกรานต์มาแล้วนะ ของกินจะหายากหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็คือของกินหาไม่ยากแน่แต่ที่ผมกินได้หายากไหม เดี๋ยวเป็นไรหรอกที่ผมกินอะไรก็ได้อยู่แล้ว เดินออกมาจากที่พักนิดหนึ่งนะครับผมก็จะเห็น เขาเรียก ตรงนี้ว่าอนุสาวรีย์น้ำพุ ผมไม่เข้าใจอะไรคืออนุสาวรีย์น้ำพุเลย เดี๋ยวผม ข้ามไปดู หลังรถเนี่ย ที่เขาเขียนไว้บ้านเรานะ อ๋อ อนุสาวรีย์จารึกประวัติศาสตร์ เนี่ย คือบอกว่าพวกจักรพรรดิฝรั่ง ฆ่า พูดได้ปะเด็กน้อย พวกเด็กผู้หญิงฮะลงไปในบ่อน้ำข้างล่างเนี่ย อันนี้เขาปิดไว้นะ ก็ไม่ขอเปิดแล้วกันเขาปิดไว้ครับ ในประวัติศาสตร์บอกว่า The French Empire อาณาจักรของ ฝรั่งเศส เขาจับเด็กคนแก่ลงไปที่นี้ฮะไปอยู่ในบ่อนี้นะครับ ทิ้งไป แต่เราก็ มันก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับสำหรับบางคนบอกว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะไม่ใช่นิสัยฝรั่งเศสแบบนี้นะ ว่ากันไป เดินไปไหนต่อนะ ก็คือเดินแล้วมันร้อนที่เลย โอ้โหร้อนกว่าเมืองไทยเนี่ย ที่นี่ไม่สงกรานต์ เดินก็ดุ่มๆเลย โอเคไปที่รถ ดูฝั่งนี้ อ๋อแล้วไหนเขียนว่าฝั่งนี้ อันนี้ city tour ก็ที่พักค่อนข้างเยอะแล้วก็ราคา ที่พักค่อนข้างเยอะราคา ถูกนะ ถ้าเป็นห้องเดี่ยวๆก็อยู่ประมาณ3 4 5 600อันนี้ไม่เกิน600ก็พักได้แล้วที่พักถูกนะครับที่นี่ นี่ก็มีมินิมาร์ท เดิน เล่นอ่ะ city tour นะเพราะว่า ข้างหลังของผมมีด้านหน้านะ มีด้านหลัง ด้านหลังอนุสาวรีย์ เมื่อกี้ก็คือแม่น้ำโขงนะครับไม่แน่ใจจะเห็นไหมแม่น้ำโขงอยู่ฝั่งนี้ตรงนี้เป็นตลาด ที่นี่ใช้เงินไทยได้นะครับ ไม่ต้องแลกก็ได้ แต่ถ้าให้ดีเพื่อการที่ให้เกียรติคนในประเทศเขา ช่วยแลกเงินดีกว่า ส่วนผมยังไม่แลกเหมือนกัน คือผมต้องไปอีกหลายที่อะ ผมไม่อยากพกเงินหลายตระกูลไป แต่ถึงเวลาแลกมันก็ยากไง แล้วคุณเดินไปไหนอะครับ ก็แถวนี้จะเป็นร้านอะไรอะ ขายลาบข้าวเหนียวอะไรประมาณเนี้ย คือผม เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมไม่ถนัดนะ โอ้โห ร้อนมากเลย เดี๋ยวให้ดูฝั่งตรงข้าม มันก็เป็นเมืองฮะ แต่ก็ร้อนอยู่ดี ผมจะหาร้านนั่งอะไรมันไม่มีฮะ เดินสิครับ รออะไรอยู่ ส่วนมากเป็นร้านอาหารเยอะนะครับ แต่ก็ไม่มีคนเดินนะ ใช่ ใช่ มึงไปเดินตากแดดทำไร เขาสงสัยนะ แต่ผมไม่ แต่ให้ผมนอนอยู่ ผมเสียค่าตั๋วเพื่อมานอนนี่นะ ไม่ใช่มั้ง แต่ก็ง่วงนะ ทีแรกว่าจะเช่ามอไซค์วันนี้นะ แต่ผมสับสนนะ เกี่ยวกับเส้นทาง ไปเจออะไรก็ไอ้นั่นนะฮะ นะ ผมนั่งปรึกษาหารือกับพี่คนลาว เขาเป็นคนแถวนี้ พี่ใจดีนะ เหมือนเราอยู่บ้านอะ ผมไม่ได้ออกต่างประเทศเลยอะ ก็รู้สึกเงียบนะ แล้วก็เหมือนว่าผมเจอคนลาวนะ เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็คุยกันแบบ <laughs> เป็นคนบ้านเดียวกันอะ ไม่มีความรู้สึกเลยว่าผมออกนอกประเทศมา ถามที่แนะนำที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็เขาก็บอกว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดอยู่ แต่ยากอยู่ ให้มาเล่นสงกรานต์ ไอตอนที่ผมเดินช่วงแรกอะ ตรงนั้นสัก 4-5 โมงเขาจะเล่นสงกรานต์กัน ก็จริงๆ แล้วทำความเข้าใจกับเส้นทางก็ไม่ยากฮะ คือทางไม่ได้สับสนวุ่นวายมาก แล้วก็เมืองก็ไม่ได้แบบพลุกพล่านอะไรสักเท่าไหร่ เดินเล่นได้ แต่ร้อนแหละ คุณยายขายของ ไม่แน่ใจ ขายอะไรอะครับ
ทองม้วน
ทองม้วน
จ้ะ อันนี้ใส่กล้วย
ขายยังไงครับ
4,000 กีบ
4,000 อ่ะ ลองกินอันนึง โอ้โห ทำน่ากินมาก
9 บาท ให้สามอัน
ได้ ได้ 20 บาทไทย
จ้า 20 บาทไทยได้สามแผ่น
ได้ ได้ครับ ได้
สามแผ่น
ได้ ได้ มีกล้วยอย่างเดียวเหรอครับ
นี่ อันนี้มีขนมเหมือดกล้วย
ครับ ได้ ได้ <laughs> ผมไม่รู้จักหรอก ไม่เคยกิน ลองกินดู เดี๋ยวผมกินตรงนี้เลยนะ
อ๋อ ไม่ลองกันไม่รู้
ครับ ลองกินดูครับ
กินเพื่อนนะ
ครับ ก็ประมาณของวันนี้แหละเนาะ แต่สดๆ เลยอะ อ๋อ ประกบไปอีกทีนึง
ประกบอีก ประกบฝา เผื่อบ่มันติด
อ๋อ มีไส้กล้วยอยู่ตรงกลาง นี่
นะ ลองตัวนี้ไม่มีกล้วย
ครับ ไม่มีกล้วย ผมกินอันเก่าไม่หมดเลย แต่บอกอันนี้มีกล้วย น่าจะกรอบๆ อันนี้กินง่ายดี เก่าเลยเขาเจ็บกินง่ายดีอันนี้ มันเป็นขนมหวานนะ เดี๋ยวมีอะไรแล้ว จริงๆ ได้กินรสชาติแบบนี้ ผมว่าเป็นรสชาติท้องถิ่น คือเป็นคนท้องถิ่นเลย
ใช่ เป็นผักเจียวคิ้ว
ครับ
หมอ
ด้านหน้าเราตอนนี้ก็ได้เนี่ย คนแต่ใช่นะ คนเวียดนาม รายการอาหาร อ๋อ พวกเฝออะไรพวกนี้นะ ในการเดินทางนี้ก๋วยเตี๋ยว แล้วของกินน่าจะหาไม่ยาก 5 โมงพอดี
ตอนนี้ผมก็ได้เดินตรงมาด้านหน้าหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นริมโขงแล้ว ซึ่งจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ไกลจากโรงแรมที่พักผมมากนะครับ ที่นี่เขาตอนสงกรานต์ก็จะมีการเรี่ยไรนะฮะ ขอเงินทำบุญเข้าวัด แล้วก็ผู้ใหญ่นะฮะ ผู้สูงอายุ ส่วนมากก็จะมารำแล้วก็ขอเงินนะฮะ ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ กับที่ตรงหน้าวัดเมื่อกี้ที่เขาขอเงินของเรา ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะฮะ เป็นที่ขายของ เพราะว่าตอนเนี้ยประเทศไทยนะครับ สงกรานต์เลยสงกรานต์มาแล้วแต่บ้านเขาก็ยังเล่นสงกรานต์อยู่หลังจากบ้านเราก็จะยังเล่นกันต่ออยู่ แล้วร้านรวง เขาก็จะปิดคือเขาเล่นกันจริงจังมากฮะที่นี่ถ้าจะกินอะไรก็หากินยากนิดนึง แต่ผมแนะนำเพื่อนๆว่าเดินมาศูนย์อาหารก็ได้แต่ของกินก็ สำหรับผมนะครับผมว่าไม่ได้แปลกอะไรมากมายก็เป็นอาหารออกแนวคล้ายบ้านเราเนี่ยแหละครับ มีส้มตำมีไก่ย่างมีพวก อะไรล่ะข้าวขาหมูข้าวผัดอาหารตามสั่งพวกนี้นะครับถามว่าของกินแปลกไหมก็ไม่แปลกแล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าราคาอะไรมันเท่าไหร่ แต่ พอดีมันไม่ฮาลาลนะครับผมก็เลยทานตรงนี้ไม่ได้ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยขอดูไปเรื่อยๆนะขอเก็บข้อมูลไว้ให้ เพื่อนๆดู เพื่อโอกาสได้มาก็ลองแวะมาดูนะถ้าใครทานได้นะฮะส่วนผมเนี่ยผมก็เดินหาของกินไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ข้างหน้าของเรานะครับเป็นร้านสะดวกซื้อ ผมอยากลองเข้าไปดูในร้านสะดวกซื้อมากว่า สินค้า ราคา มีอะไรบ้างอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ด้วยละครับแล้วก็มีอะไรที่เป็นของกินผมจะซื้อไปกินที่พักที่โรงแรมของผมได้ด้วยนะฮะส่วนมากสินค้าตรงนี้ก็จะเป็นสินค้า ท้องถิ่นนะฮะของลาวแล้วก็ เยอะที่สุดก็เป็นสินค้าจากประเทศไทยนะครับ แต่ส่วนมากแล้วสินค้าราคาทุกอย่างนะฮะก็จะแพงกว่า บ้านเราไปประมาณ 3-5 บาทหรืออาจจะเกินกว่านั้นนิดนึงแต่ก็ต้องเข้าใจได้นะครับ สินค้านำเข้านะฮะ เนี่ยฮะตัวนี้อาหารที่ทำให้ผมอยู่รอด เมื่อเดินเช็คของเรื่อยๆนะครับผมสังเกตว่าสินค้าจีนก็เริ่ม ระบาด เข้ามาใช้คำว่าระบาดได้ว่าคือเริ่มเข้ามา ในพื้นที่มากขึ้นนะทั้งในลาวแล้วก็ในไทยนะครับแต่ส่วนในลาวนี่เขาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยแล้วก็ราคาแบบ จับต้องได้แบบถูกมากไอ้ที่ผมจับเมื่อกี้อยู่ประมาณ5บาทหรือ10บาทนั่นเอง เป็นพวกหม่าล่านะครับ ส่วนมากจะเป็นหม่าล่าเราไว้กินกับมาม่ากินอะไรก็ได้นะครับ แล้วผมก็ได้สินค้ามาบ้างนะฮะในราคาที่แบบ บอกตรงไปเลยดีกว่าว่าค่อนข้างจะแพงกว่าบ้านเรา สักหน่อยหนึ่งนะฮะ แต่ก็ซื้อนิดหน่อยแค่พอกินนะครับแล้วก็ออกมานั่งกินข้างหน้าชม วิวทัศนะผู้คนแล้วก็สิ่งที่ผมมีความสุขผมคิดว่าผมนั่งอ่านหนังสือตัวหนังสือภาษาลาวนะฮะ เอาจริงๆแล้วถ้าเราเจตนาไม่ใช่สิถ้าเราตั้งใจอ่านจริงๆผมว่าเราอ่านเข้าใจเนื่องด้วยภาษาพูดกับภาษาเขียนนะฮะเชื่อมโยงกันแล้วก็อาจจะใช้ไวยากรณ์มานิดนึง นะฮะเราอ่านได้ครับผมว่า ด้านหน้าของเราตอนนี้ก็คือวัดนะครับ ส่วนหน้าวัดก็จะมีการขายอาหารนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นส้มตำไก่ย่างนะฮะที่ผมเห็น อันนี้คือขนมจีบนะฮะ เป็นไส้กุ้งไส้หมูนะครับ แต่ที่นี่คือเขาไม่เขินกล้องนะ เขาเห็นเราก็ไหว้สวัสดีเรา ก็คือผมไม่รู้สึกอึดอัดเวลามาถ่ายที่ลาวนะครับ แล้วผมคิดว่า เอ้ย ถ่ายอะไร ตอนเนี้ยผมได้ยินเสียงในวัดว่าเขาทำอะไรกัน ก็อยากรู้ฮะว่ามีอะไรบ้าง ก็คือ ก็เดินเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็มีของขายด้านหน้า ผมก็อยากลองซื้ออะไรมาชิมดูบ้างฮะ ไอ้ที่กินได้นะครับ ตอนนี้ผมเห็นข้าวโพดนะครับ คือส่งกลิ่นหอมมากเลย ผมก็เลยอยากรู้ คืออยากชิมนะฮะ บอกตรงๆ ก็เข้าไปถามราคาดู ปรากฏว่าสินค้าที่ชาวบ้านทำขายดันราคาถูกซะงั้นนะฮะ อันนี้คือ 6,000 กีบ ก็แปลเป็นเงินไทยนะฮะ ในตอนนั้นก็ประมาณ 10 บาท ผมก็เลยลองซื้อมาชิมดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูอย่างอื่นบ้าง มีอะไรให้กินอีก แล้วก็ร้านข้างๆ นะฮะ เป็นน้ำวุ้นใบเตย น้องๆ ก็มาขายนะครับ คือเอาจริงๆ วุ้นใบเตยบ้านเราก็มีนะ แต่ผมเห็นเด็กวัยรุ่น น้องๆ เขาคิดจะหาเงินนะฮะ ผมก็เลยช่วยสนับสนุนน้องเขาดีกว่า ซึ่งราคาเอาจริงๆ ก็ราคาเท่าๆ กับบ้านเราฮะ แตกต่างกันไม่มาก ผมก็เลยช่วยอุดหนุนน้องๆ เขาไปฮะ น้องก็น่ารักดีฮะ ขยัน ตอนนี้ผมเดินกลับมาที่ริมโขงอีกครั้งนะครับ ก็คืออีกฝั่งของเรานะฮะ ฝั่งโน้นนะครับ ก็คือจังหวัดนครพนมนะฮะ แล้วก็ซื้อไอ้ของกินเมื่อกี้ เพื่อที่จะหาที่นั่งชิมนะครับ หาที่นั่งกินเล่นๆ นะฮะ ก่อนที่ช่วงค่ำจะเดินเข้าไปพักโรงแรม แล้วก็มีเวลาออกมาใหม่ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะฮะ พักที่นี่อยู่สักพักหนึ่งเหมือนกัน จริงๆ แล้วนะครับ ก็ถ้าเราขี้เกียจเดินไปไหน ไม่อยากเช่ามอเตอร์ไซค์ หรือไม่อยากออกนอกพื้นที่ไปไกลฮะ อยากเหนื่อยพักผ่อน ผมแนะนำนะครับ ให้เราหาที่นั่งบริเวณข้างถนนนะ ตรงไหนก็ได้นะครับ ซื้ออะไรมานั่งกินเล่นๆ แล้วก็ดูวิถีชีวิตของคนไปเรื่อยๆ ผมว่ามันก็สนุกไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นการรีแลกซ์ผ่อนคลายไปบ้างนะครับ ผมก็นั่งฆ่าเวลาเรื่อยๆ ฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มจะทุ่มกว่าแล้วนะ ผมขอพักผ่อนก่อนดีกว่า มีคนพักเต็มเลยนะ แต่ตอนนี้เขายังไม่มากัน เป็นฝรั่งหมดเลย มีผมอยู่คนเดียว พอของวางอย่างเงี้ยแล้วมีล็อกเกอร์วางด้านในนะครับ คือไม่ต้องกลัวของหาย ต่างคนต่างมาเที่ยวเหมือนกัน เซฟๆ หน่อยดีกว่าเนาะ ตอนนี้พามาดูบรรยากาศริมโขงนะครับ ยามดึกหน่อยนะประมาณ 3 ทุ่ม ฝั่งบ้านเราสว่างโร่เลยอะ ชอบบรรยากาศตรงนี้นะ บรรยากาศเย็นสบาย เตรียมตัวนอน นี่นอนไวหรือเปล่า ทุ่มกว่าเอง ผมไม่อยากออกข้างนอกอ่ะ ยังไม่ 2 ทุ่ม ทุ่มครึ่ง ผมขี้เกียจออกไป